เควินตั้งใจยังไงกับการเผยแพร่ขลุ่ยไทยไปสู่เวทีโลกคะเราตั้งใจเอาไว้ยังไงบ้างไหมคะ ในอนาคต
เอาต่อจากนี้ที่หนูคิดว่า
อืม
อันนี้เดี๋ยวครูอาจจะให้เควินเห็นภาพพี่หนิงคือเหมือนกับว่าหนูได้แชมป์มาค่อนข้างเยอะ ก็หลายประเทศใช่ไหมครับเป็น15ประเทศแล้วก็ได้ grand prize คราวนี้ถ้าวันหนึ่งสมมติวันเนี้ยหนูอายุเท่าครูเอิร์ธหรือโตขึ้นเติบโตขึ้นมีคนอยากจะมาขอคำแนะนำอยากจะทำให้ได้อย่างเควินเควินคิดว่าจะบอกอะไรกับเขาแล้วหัวใจของความสำเร็จอันนี้อยากให้บอกพี่หนิงด้วยว่าเรา train กันมายังไง
ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครกำลังท้อนะครับ คือเล่นแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็คิดว่าถ้าเกิดอยากเล่นให้ได้ก็ต้องมีอย่างแรกเลยครับ มีความรักและความภูมิใจในการความเป็นไทยของเราครับ แล้วหลังจากเรามีสองอย่างนี้แล้ว
อืม
เราก็ต้องลงมือทำครับ นั่นคือ
ค่ะ
keyword เลยครับ แล้วหลังจากเราลงมือทำไม่ว่าจะยังไงก็สำเร็จแน่นอนครับ
จะมีบางคนมาถามครูเอิร์ธเหมือนกันพี่หนิงอย่างเงี้ยเขาถามตัวเอิร์ธอะครับว่าถามว่าแบบว่าถ้าเขาไม่กล้าทำจะให้ทำไงเพราะครูจะสอนลูกศิษย์ทุกคนว่าลงมือทำคือคำตอบลงมือทำนะ
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเขาไม่กล้าครูเอิร์ธย้ำว่าให้เขามีความสุขก่อน
อืม
คนเราเดี๋ยวมีความสุขอะมันจะวิ่งไปหาคือเหมือนเราเทน้ำลงแก้วอะครับ
ค่ะ
โมเมนตัมของคนเราจะวิ่งเข้าหาความสุขโหยหาความสุขอยู่เสมอถ้าเขามีความสุขในเสียงของเครื่องดนตรีนั้นๆเขาจะกล้าที่จะทำ
อืม ค่ะ อ่า
ครับ
เควินเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยกันแล้วกันเพราะพี่หนิงคิดว่าจะมีหลายคนน้องๆหลายคนนะคะที่เห็นความสำเร็จในครั้งนี้แล้วเนี่ยอยากจะเริ่มเล่นดนตรีบ้างอาจจะไม่ใช่ขลุ่ยก็ได้นะคะเป็นดนตรีอื่นๆเนี่ยเควินอยากจะเชิญชวนให้เขามาเล่นดนตรีได้ยังไงกันบ้างคะ
ครับ ครับผม ครับ
หมายถึงอยากจะชวนให้เขามา
มาเล่นดนตรี
เล่นดนตรี
เหมือนที่เควินทำอยู่ตอนนี้ค่ะ
หรืออาจจะคิดว่าคนที่เราอยากชวนเขายังไม่กล้าจับดนตรีสมมติอ่ะคุยวางไม่กล้าเล่นกลัวหูเราจะเป่าขนาดนี้ได้เหรอ
อืม กลัวกลัวไม่เป็นเพลงบ้างกลัวอะไรบ้างเนี่ยนะคะเราจะบอก
เออ เออ แรงกดดัน
เชิญชวนเขามาเล่นยังไงบ้าง
ไม่ให้กดดันเหมือนเควินไหมแข่งขันอะไรเงี้ยคิดว่ายังไงกับสิ่งที่ทั้งครูแล้วก็ครอบครัวหนูบอกมาอยากจะบอกอะไรกับคนที่เห็นหนูเป็นต้นแบบ
ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ที่เห็นผมเป็นต้นแบบนะครับ แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่า
เรียนครูเอิร์ธหนักมากเลย <laughs> ไม่ใช่ โอเคเชิญครับเชิญครับ
ก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นขลุ่ยให้ได้ อย่างแรกที่เราต้องทำเลยคือเราต้องลงมือทำถ้าเกิด
อืม
มันจะไม่ได้สำเร็จภายใน1วันหรือ2วันหรอกแต่ว่าเราจะต้อง ตั้งใจฝึกซ้อมทุกๆวันเพื่อจะให้ตัวเอง พัฒนาขึ้นไปได้เรื่อยๆครับแล้ว
อืมค่ะ
ถ้าเกิดเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันแล้วเราก็จะเห็นผลเองครับ
ค่ะนี่รู้เลยนะคะว่าครูกับลูกศิษย์เนี่ยเขาใกล้ชิดกันจริงๆเขาพูดภาษาเดียวกันนะ
คือ เหมือนตัว
ต้องมีการแปลจากหนิงเนี่ยไปสู่ความเข้าใจกันของทั้งสองคนด้วยนะคะต้องชื่นชมในความใกล้ชิดนี้ของทั้งสองคนจริง
จริง ในรายการหลายๆรายการที่ติดต่อน้องครับเขาเขียนคอนเทนต์เลยนะอันนี้เดี๋ยวคงได้ติดตามว่ารายการอะไรเขาเขียนคอนเทนต์ว่าแปลงภาษาโน้ตและภาษา
ๆค่ะ
สอนเป็นภาษาต่างดาวแล้วเป่าออกมา
เขาคุยกันรู้เรื่อง สุดท้ายวันนี้เควินไม่ได้เตรียมเฉพาะเพลงความฝันอันสูงสุดมาโชว์ในตอนต้นรายการเท่านั้นนะคะเควินตั้งใจที่จะโชว์อีกหนึ่งเพลง
ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเน้น ให้น้องเควินเป่าเพลงนี้เป็นเพลงที่จะได้ลารายการกันแล้วกันเราลารายการกันเลยตรงนี้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไปฟังน้องเควินเป่าเพลงสุดท้ายเพลงอะไรนะคะ
เดือนเพ็ญครับ
เดือนเพ็ญนะคะเป็นเพลงที่จะปิดรายการวันนี้ขอบคุณครูเอิร์ธค่ะนรพัฒน์พาบรรจงจิตนะหัวหน้าโครงการทูตวัฒนธรรมจากองค์กรเครือข่ายศาสนาพุทธโลกแล้วก็น้องเควินนะคะเด็กชายอัศวงรัตน์อัศรางชัยค่ะทูตกิตติมศักดิ์วัฒนธรรมอาเซียนปี 2022 ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่หันิง
ขอบคุณคร บ
ถ้างั้น
ครับ
ลากันไปเลยน้องเควินเตรียมตัวแล้วก็เริ่มเป่าได้เลยค่ะ
เอาลูก เอาเลยลูก